อันนี้
กันล้มครับ
กันล้มอันนี้เขาเรียกทรงอะไรอยู่บนหรืออยู่ล่างอะไร
ไอ้บาร์บี้นกบนนะครับ
ปลาบิ่งนกบนใช่ไหมครับอันนี้โดนมาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ซื้อมาเป็นมือสองครับ
มือสองได้มาเท่าไหร่
1,200 บาท
1,200 บาทกันล้มนี่
กันล้มนี่ ถ้าจำไม่ผิดมัน ประมาณ1,700หรือ เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ 1,700 เนาะตีไป 1,700 นะครับอันนี้ใส่เองหรือว่าใส่ที่ร้าน
ใช่ ใส่ซื้อมาใส่เองเหมือนกันที่คลาสสิกไรเดอร์เหมือนกัน
ซื้อมาใส่เอง คลาสสิกไรเดอร์ครับ
เป็นรุ่นแรกๆแล้วแรกๆมันจะไม่ค่อยเนียนดีมัน
อ๋อครับผมก็ตอนนี้ร้านเขาน่าจะทำแบบโอเคแล้วเนาะ
มีตำหนิอยู่นะ อย่างนี้ถูกอยู่
กันล้มนี่ของอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คลาสสิกไลท์เหมือนกันครับ
คลาสสิกไลท์เนาะเอาง่ายๆคือเราจะไม่ถามแล้วว่าที่ไหนเพราะว่า
ครับ อ่า
ทั้งหมดที่แต่งมาคลาสสิกไลท์หมดเลย
ครับผม
อ่ะฮะก็อันนี้เราไม่รู้นะว่าเรียกว่าทรงอะไรรู้ป่ะ
ครับไม่รู้เหมือนกันเห็นมันเท่ดีชอบมันมีที่พักเท้า
แต่ว่าโอเคมันเท่ดีนะมันไม่เหมือนใครเนาะปกติที่เราเห็นนะมันจะเป็นแบบ
ครับ
เป็นบาร์อย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
บนหรือล่างแต่อันนี้คือแบบ เป็นอย่างนี้เลยแล้วมีพักเท้าด้วย
ครับผม
ก็ดีเลยนะเวลาขี่ไม่เมื่อยก็สามารถที่จะเหยียบตรงนี้ได้
ใช่ใช่ใช่ครับสามารถเหยียบได้
โอเคแล้วต่อมา
อันนี้2,500
2,500
ครับ
โอเคมาดูกันล้มอันนี้ทรงอะไรปีกนกเหรอ
กันล้มปีกนกครับผม
ครับผมอันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้พันล้มน่าจะไม่1,500ก็1,900นะพี่ถ้าจำไม่ผิดครับ
อ่าฮะประมาณนี้เนาะ 1,500ถึง 1,900แล้วก็ติดมาที่ไหน
สปอร์ต ติดที่คลาสสิกไลท์เหมือน
เอางี้มันไม่ถามแล้วทุกอย่างคือคลาสสิกไลท์หมดเลยกันล้มที่ใส่2อันเลยอ่ะเดี๋ยวเอาหน้าก่อน
อันหน้าของร้านคลาสสิกไลท์ครับ
คลาสสิกไลท์นะครับ
ข้างหลังเป็นงานสร้างของ อาร์ตไลท์
อ๋อก็คือคนละร้านกันแล้วก็
คนละร้านครับ
เท่าไหร่พี่อันหลังอะ
อันหลัง3,500ครับ
3,500ครับดูเพื่อนๆดูแล้วอันหน้าพี่
อันหน้าอยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ครับ
2,000 กว่าบาทเพื่อนๆดูนะว่าเนี่ยมันเข้ากันมากนะเพราะว่าแล้วก็มีอะไรอีก
มีกันล้ม
กันล้มโหอันนี้อันเบอร์เริ่มเลยนี่คันแรกแล้วนี่ผมเห็นใหญ่ขนาดเนี้ยปกติจากไซส์ประมาณนี้นะอันนี้คือแบบเหล็กแป๊บใหญ่อันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้1,500
1,500ติดเองหรือว่าให้ร้านติดให้เนี่ย
ติดเองครับพี่
ติดเองเนาะ
ของคลาสสิกไลท์
คลาสสิกไลท์อ๋อสั่งมาแล้วก็ติดเอง
สั่งมาติดเอง